นิ้วโป้งอยู่ไหน
นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วชี้อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดีนิ้วทั้งห้าอยู่ในนิ้วทั้งห้าอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนลาสวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆเมื่อเราเจอกันเราก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะเจอกันวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์ของสัปดาห์ที่สิบแล้วนะคะกับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง หนูทำได้นะคะหนูทำได้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ นะคะการ กราบผู้ใหญ่ การกราบพระ การรับส่งของผู้ใหญ่เราเรียนมาทั้งหมดสี่เรื่องแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นมารยาทในเรื่องของการเดิน การเดิน จะต้องเดินอย่างไร เดินถูกวิธีเดินอย่างไรแล้วก็การเดินกับผู้ใหญ่ จะต้องเดินอย่างไรวันนี้จะมีการสาธิตมาให้เด็กๆได้ดูอีกนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปชมการสาธิตนั้น เรา จะไป ฝึกอ่านคำคล้องจองกันก่อนค่ะอ้าวเด็กๆไปฝึกอ่านคำคล้องจองกันเลย คำคล้องจองเดินวิ่ง เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย คำคล้องจองเดินวิ่ง เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดีเราจะมีอันตราย อ่าเด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองไปแล้วนะคะได้ฝึกอ่านคำคล้องจองไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเรามา ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคำคล้องจองเดินวิ่งว่าอย่างไรบ้างอ้าวไปฟังกันเลย เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดีเราจะมีอันตราย อ้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้าวเด็กๆพูดตามคุณครูพี่หนิงได้เลย เดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน อย่ามัวเพลินเดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย อ่าค่ะคำคล้องจองนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเดินการเดินที่ถูกวิธีหรือว่าการเดินที่เหมาะสมนั้นควรจะเดินอย่างไรคะการเดินควรจะเดินด้วยความระมัดระวังนะคะเดินด้วยความระมัดระวัง และการเดินของเรา ไม่ควรจะไปกีดขวางทางของผู้อื่น และเราก็ไม่ควรจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นด้วยนะคะเช่นถ้าเราเดิน เดิน เดินเดินเดิน แล้วเราเห็นมีคนยืนอยู่ เราจะเดินไปชนคนเลยได้ไหมหรือเราควรจะเดินหลีกไปทางอื่นอ่ะ เด็กๆคิดว่า ในขณะที่เรากำลังเดินแล้วมีคนยืนอยู่ระหว่างทาง เราจะเดินไปชนคนนั้นเลยหรือเราจะเดินหลีกไปทางอื่นเด็กๆคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรคะ เดินไปชนคนหรือเดินหลีกไปทางอื่น ใช่แล้วค่ะเราควรจะเดินหลีกไปทางอื่น นะคะเป็นการเดินที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะคะและควรจะเดินอย่างระมัดระวัง เวลาเดินตาของเรา ควรจะมองที่ไหนคะลูก อ้าวมองทางเดินในขณะที่เราเดิน เราจะมอง ซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่ง มองต้นไม้บ้าง มอง อะไรก็ไม่รู้บ้าง แล้วเราเดินไปถ้าเรามองแล้วแล้วเราเดินไม่มองทาง สมมติเด็กเดินเดิน ชนเลยใช่ไหมอ่าเด็กๆก็จะเดินชนสิ่งของหรือสิ่งที่กีดขวางอยู่ระหว่างทางเด็กจะเดินจะชนเลยแต่ถ้าเด็กๆเดิน และเด็กๆมองทางถ้ามีสิ่งกีดขวางขวางอยู่เราก็จะมองเห็นอ้าวลองเดิน อ่าเห็นไหมเราก็จะไม่ชนอะไรแล้วแต่ถ้าเราเดินไม่ดูเราก็จะ ชนเลยชนสิ่งของสิ่งกีดขวางเลยเพราะฉะนั้นการเดินต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปดู คลิปวิดีโอ การสาธิตวิธีการเดิน กับผู้ใหญ่ แล้วก็เดินคนเดียวเดินอย่างไรเราไปชมคลิปวิดีโอการสาธิตกันเลยค่ะ
มารยาทในการเดิน การเดินตามลำพังควรเดินอย่างสุภาพ ไหล่ตั้ง หลังตรง ช่วงก้าวเท้าไม่ยาว หรือสั้นจนเกินไป แกว่งแขนพองาม สตรีควรระมัดระวังสะโพกให้อยู่ในลักษณะที่เป็นไปโดยธรรมชาติ เดินในท่าทางที่สง่างาม สายตามองตรง ไม่ก้มหน้ากับพื้น การเดินกับผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายหลังผู้ใหญ่ ห่างกันพอประมาณ ตามสภาพของสถานที่ แต่ให้อยู่ในลักษณะนอบน้อม ไม่ควรเดินนำหน้า หรือเดินเสมอผู้ใหญ่ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในกรณีที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่ ให้เดินก้มหัวลงผ่าน มากน้อยตามความอาวุโส ถ้าผู้ใหญ่ทักทาย ให้หยุดยืนน้อมกายลง เมื่อจบแล้วให้ไหว้หนึ่งครั้ง แล้วน้อมตัวเดินผ่านไป
อ่าเด็กๆก็คงจะทราบกันแล้วนะคะว่าวิธีการเดินเดินอย่างไร การเดินตามลำพังควรจะเดินอย่างไร การเดินกับผู้ใหญ่ ควรจะเดินอย่างไรและการเดินผ่านผู้ใหญ่ควรจะเดินอย่างไรน่าเด็กๆทราบแล้วแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะลูกจะเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ควรจะก้มตัวเล็กน้อย แต่ถ้าเดินกับผู้ใหญ่ เราควรจะให้ผู้ใหญ่เดินนำหน้าไปก่อนแล้วเด็กๆก็เดินตามหลังใช่ไหมคะอ่า การเดินลำพังก็คือการเดินคนเดียว เด็กๆก็ต้องเดินด้วยท่าทางที่สง่างาม ตามองตรงอ่านะคะอ่าการเดินวิธีการเดินเด็กๆได้ทราบแล้วทีนี้คุณครูพี่หนิงมี คำพื้นฐานกับ แบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูพี่หนิงด้วย นะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่หนิงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่สิบเอ็ดสำหรับวันนี้คุณครูพี่หนิงก็ต้องขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
บัญชีคำพื้นฐาน เอาใหม่ บัญชีคำพื้นฐาน มี ไม่ ก็ ไป กิน แม่ บ้าน หมอ ใส่ มัน เขา ขาย คน ข้าว พ่อ เล่น ให้ หนู ชอบ มา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัญชีคำพื้นฐาน มี ไม่ ก็ ไป กิน แม่ บ้าน หมอ ใส่ มัน เขา ขาย คน ข้าว พ่อ เล่น ให้ หนู ชอบ มา แต่งตัวเองได้ นักเรียนสังเกตดูนะคะ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง นะคะ แล้วก็มีรอยเส้นประให้เด็กๆได้ฝึกเขียนด้วยนะคะ คำว่าเด็กชาย คำว่าเด็กหญิง ให้เด็กๆใช้ดินสอในการลากเส้นเขียนตามรอยเส้นประ คำว่าเด็กชาย คำว่าเด็กหญิง นะคะ แล้วให้เด็กๆลากเส้น เด็กผู้ชายไปหาเครื่องแต่งกายของเด็กผู้ชาย เอาละค่ะ เด็กผู้ชายเราจะลากเส้นอย่างนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งไปหาเสื้อเด็กผู้ชายอยู่ไหนคะลูก เสื้อเด็กผู้ชายอยู่ไหนเอ่ย นี่แน่เลยลากมาเลยค่ะลูก ลากเส้นมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป รองเท้าเด็กผู้ชายคู่ไหนคะ อ้าว เราก็ลากมาเลยเส้นที่สอง โอเค ต่อไปเหลืออะไรอีกลูก สังเกตดูซิ ยังเหลือกางเกงนะคะ อ้าว ต่อไปลากเส้นที่สามเลย มาหากางเกงเลย ปั๊บ มาทางนี้ นี่ อ้าว ต่อไปเรามาดูเด็กผู้หญิงบ้าง เด็กผู้หญิงมีเครื่องแต่งกายอย่างไรบ้าง เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีชมพูเลย อ่า เส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สองค่ะลูก ใส่กระโปรงแล้วก็ใส่ เสื้อ ลากเส้นมาเลยค่ะ ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ต้องมีรองเท้า เอาลากเส้นที่สามมาเลยค่ะ อ่า เด็กๆลากเส้นอย่างนี้นะคะ อ้าว มาดูงานหน้าถัดไปเลยค่ะ
ห้องน้ำสุขสันต์ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วก็เขียน เลขหนึ่งถึงเลขสี่เรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องนะคะ เอาเด็กๆสังเกตดูเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร นั่งขับถ่ายและล้างให้สะอาด ภาพนี้ทำอะไรคะลูก เช็ดมือให้แห้ง ภาพนี้ทำอะไรคะ ล้างมือให้สะอาด ภาพนี้ทำอะไรคะ กดล้างทำความสะอาด อ้าว เรามาดูกันว่าภาพใดเป็นภาพที่หนึ่ง เด็กๆสังเกตไหม ว่าเขาจะทำรอยเส้นประมาให้แล้ว ตรงนี้เด็กๆเขียนทับไปเลย เลขหนึ่ง อ้าว ในเมื่อเด็กๆเห็นแล้วว่านี่เป็นเลขหนึ่ง แสดงว่าภาพถัดไปต้องเป็นภาพใดนะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วต้องทำอย่างไรลูก ขับถ่ายเสร็จแล้วเราก็ต้อง กด อ่า กดล้างทำความสะอาดโถ สุขภัณฑ์นะคะ หรือว่าที่นักเรียนจะเรียกกันว่าโถส้วมก็ได้ อ่า ภาพที่หนึ่ง เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วก็ต้อง กดแล้วก็ล้างทำความสะอาดโถ อ้าว นี่ก็ต้องเป็นเลขอะไรคะลูก เลขสองนะคะ เลขสอง เมื่อเรากดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หลังจากเราเข้าห้องน้ำเราต้อง ล้าง มือนะคะ เด็กๆก็ต้องไปล้างมือ ล้างมือต้องเป็นเลขอะไรคะลูก อันนี้เลขหนึ่งแล้ว เลขสองแล้ว ต่อไปเป็นเลขอะไรคะลูก เลขสามนะคะ เลขสาม น้องก็เขียนเลขสามในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลย เอาละ ล้างมือเสร็จแล้วต้อง เช็ดมือให้ แห้ง ด้วยผ้าขนหนูอย่างนี้นะคะ แสดงว่า ช่องนี้ต้องเป็นเลขอะไรลูก เลข สี่นะคะ เลขสี่ อ่า เรียงลำดับหนึ่งถึงสี่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะลูก อ่า สัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้เรื่องอะไรจะได้ทำกิจกรรมใบงานหรือแบบฝึกหัดอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ